แล้วก็
นี่แบบเฉพาะเส้นมันก็เริ่มเปรี้ยวๆแล้ว
ตรงหัวที่
มัน
หัวที่
นั่นเนี่ย
ซึ่งไอ้นี่แบบลงใกล้ใกล้ตัวโลใช่ไหมเตินเจอมาจ้ามคิด
มัน
เตินยิ้มเอาอีกองไม้เหรอ ลูกอีกองไม้ลูกติ้วไม้เหรอ
ไม่เราต้องแบ่งให้คนอื่นกินมั้งทางหมู่บ้านเราซื้อหมด
อ๋อ
สวัสดี
ตัว3-4 โลซื้อมาเม็ดเรือ
อืม
สวัสดีตั้ง280คน
นั่นนี่ สวัสดีต่าง280คนครับผม
เกือบ300แล้ว
เกือบ300แล้วครับเห็นไหมโกเกี้ยวมากินข้าวเทบาน300เลยเดี๋ยวถึงพันอยู่แล้วแหละเดี๋ยวถึงพัน
300 แล้ว ติด300แล้วเสีย
ครับ ไม่กินเจ็ดไก่โกเกี้ยวหลังจานนี่ มันเคยแต่ล้างหม้อจอบล้างหม้อ
อืม ไม่จบแต่มั้งจบที่มั้งจบที่
กี่หม้อต้องวะ
จอบตีหม้อดิ
ไม่จบอย่าง
เฮ้ยเอาหม้อยับหม้อไปเลย
เอามวยวิคุณจบดี
เออยับ ผมกูซื้อมาตั้งได้บาทหน่วยหนึ่ง
ไม่จบอย่างมั้ง จบที่มั้ง
ต้องกินลาเลย
เดี๋ยวกูกับบาตามมันเจ็บกลม แม่เอ้ย ไม่มีรสชาติอะไรอีกเดียว
ไม่ได้ก็เดินไล่มาเรียกว่าพวกกันลุยเรียกไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวว่าเราจริง
เออผมไม่เจ็บเปีย
เออใช่ตา
ผมไม่เจ็บเปีย
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่บางสวรรค์นะครับตอนนี้อยู่บ้านพี่หนวดสะตอนะครับ
เจ็บครับ ในเฟซใจไหมในเฟซใจไหม
เจ้าของเพลงดังหลายเพลงเลย วันนี้แกก็ ต้อนรับอย่างดีเลยนะ
นี่เจ้ากล้องเพลงดังไล่เพลงปีนวดจะต่อของเราครับเจนเพลงกิดตึ้งแล้วแล้วรู้ไหม
ครับ ครับ มา
มัน
วังเบิดอะไรวังเบิดวังเบิด
แต่ตึ้ง ไม่ไอ้นู่นเลย
ไอ้นั่นมันนวดกีฬาบัตรแล้ว
โอ้
เอาไม่ใช่
คนละนวดแล้ว
เพลงวังเบิดวังเบิด
คนละนวดเลย
หนุ่มเอ้ยหนุ่มเมืองนครที่เฝ้าอาวรณ์และวังเบิดวังเบิด
ได้การนุ่มจีนได้กับเพลงนั้นเดี๋ยว
น้องเบิ้ลว่ากูตายเบิ้ล300แล้วมันดื่มเบิ้ลเพื่อได้300อ่ะ
น้อง
โกเกี้ยวพูดแป๊บเดียวพันว่า
น้องเบิ้ลหรือได้จ้ามรอยผมเบิ้ลได้จ้ามตี
เออ
เออเอากันไล่กันแล้ว เออ เติ้นก็ป่วยกันใจผมใจหมายกูนกับติดกันเอง
เจอเบิ้ล 300 ดูก็คนเรียบร้อยยกไปดู คนเรียบร้อย
มัน ในคนเดียว
อันไปเลยคุณเรียบร้อยดิ
คนเรียบร้อยนี่คือว่ากินอย่างเดียวนี่
ครับน้ำจีนครับ
ก็น่ากินกับผักเสียบอยู่เนี่ย
นี่ตั้งใจเลยนะว่าบอกน้องเจ้าบอกลูกเจ้าว่า ถ้าทำกับข้าวให้เลือบ้านเราอ่ะนิสัยคนบ้านเราคนตายใช่ไหมให้เลือไว้ก่อนอย่าให้คาด ถ้าว่ากินไม่อินมันบัดที่นวดจะต่อตายนี่
อืม
พอกับแม่ว่าหยุดก่อนตอนอยากกิน